โอเคครับ ไปที่ราศีตุลนะ และคลิปนี้นะครับ เราจะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีตุลประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับ ว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุล ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึง สิบห้า กันยายนนะ ขอโทษครับ สิบหก ตุลาคมจนถึง สิบห้า พฤศจิกายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งครับ ทางผมเองนะ อาจารย์คิโหรธรรม ก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องสีแดงนะครับ ช่องอาจารย์คิโหรธรรมนะ อ่า ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับ และค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม ขยับนิดนึงติดพุง <laughs> โอเค ชาวลัคนาราศีตุลนะ อ่า หลังจากวันที่สองเป็นต้นไปเนี่ย สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เกิดปรากฏการณ์ดาวพุธเดินถอยหลังนะ เดินไปไหนล่ะ ดาวพุธถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนลาภะ ก็คือภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จนะ และดาวพุธก็ได้ตำแหน่งทั้งราชาโชคและมหาจักรในวาระเดียวกัน ย้ายครั้งหนึ่งเดินมาได้สอง สองตำแหน่งเลยนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ดาวพุธเนี่ยก็มาชนกับดาวอาทิตย์ด้วย ซึ่งดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ คำว่าลาภะก็คือโชคลาภและความสำเร็จนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังอยู่คู่กับดาวพุธด้วยนะ ดาวพุธครับ เอ่อ เอ่อ ขอโทษครับ ดาวศุกร์ด้วย ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนตัวเอง แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย ต้องบอกว่ามรณะตรงนี้ไม่ได้แปลว่าตายนะครับ มรณะตรงนี้หมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลง และมรณะตรงนี้หากเป็นเรื่องของโชคลาภ จะหมายถึงเรื่องของมรดกได้ด้วยนะครับผม งั้นสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเราจะไปโฟกัสกันที่เรื่องของโชคลาภมาหาอันดับแรกก่อนเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีตุลแบบชื่นชอบมากเลยนะโชคลาภนะครับ โชคลาภตรงนี้ครับมันก็มีสองประเด็นนะ ประเด็นแรกที่อยากรู้กันเลยก็คือโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ ประเด็นที่สองก็คือโชคลาภบุญเอ่อหนุนดวงชีวิตนะ จะหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับ เมื่อดาวอาทิตย์ครับเขามาอยู่คู่กับดาวพุธ คู่นี้เป็นคู่มหาทรัพย์มหาปัญญานะ ดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภ ดาวพุธเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและวินาศนะครับ หากชั่วโมงนี้ครับท่านวางแผนใดๆนะ โดยเฉพาะวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย การเดินทางนะครับผม สวัสดีพี่วิเชียรโทโบนะครับ สวัสดีครับนะอ่ะ หากชั่วโมงนี้ครับชาวลัคนาราศีตุลจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับ หรือการที่จะต้องไปเอ่อวางแผนในการดูแลผู้ใหญ่ หรือการวางแผนที่จะสร้างสรรค์ให้ตัวเองมีความร่มเย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้นนะ จุดนี้ครับดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวพุธก็ได้ทั้งราชาโชคและมหาจักร การพยายามในการเปลี่ยนแปลง การพยายามที่จะดูแลอะไรตรงนี้ มันก็จะมีโชคลาภมาสนับสนุนอยู่เสมอนะ ทุกการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทุกการเปลี่ยนแปลงหรือ หรือว่าผู้ใหญ่ที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย ลองสังเกตตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะ รวมไปถึง เอ่อ สังเกตตัวเลขระหว่างเดินทาง อย่างเช่นรถที่ใช้เดินทาง มันจะมีทรัพย์มีโชคมาหาท่านนะ อย่างเช่นท่านเดินทางแล้วก็แวะซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือก็มีโชคลาภในตรงนั้นเช่นกันนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลถือว่าโชคลาภเนี่ยมาเฮงมาแรงเป็นอย่างมากนะ อีกกรณีหนึ่งครับก็คือเสน่ห์ของท่านนั่นแหละนะ เพราะดาวพุธเวลามาเจอกับดาวศุกร์เนี่ยคู่นี้เขาเป็นคู่ธาตุน้ำครับ เป็นคู่มหาทรัพย์ มหาเสน่ห์ เสน่ห์ของท่านเป็นทรัพย์เป็นโชค เสน่ห์ของท่านจะเป็นโชคบุญหนุนดวงให้กับตัวของท่านเองนะ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรเนี่ยมันก็จะสำเร็จได้โดยง่ายนะครับ จะค้าขายก็มีคนแห่มาซื้อนะ จะทำธุรกิจอะไรก็ได้รับการสนับสนุน จะเอ่อวะเอ่อวางแผนนำเสนออะไรกับงานประจำกับงานราชการก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี เกิดจากเสน่ห์ ดังนั้นเสื้อผ้าหน้าผมรูปร่างหน้าตาของท่านต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ พยายาม พยายาม เอ่อ อัพตัว อัพเลเวล เอ่อ เสื้อผ้าหน้าผมให้ตัวเอง ชั่วโมงนี้ชาวลัคนาราศีตุลไม่ค่อยดูแลตัวเองนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็เป็นได้ เลยไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าที่ควร แต่ตอนเนี้ยมันถึงเวลาที่จะต้องมาแบบ เออ มา มาดูแลตัวเองแล้วล่ะ เพื่อต้องใช้เสน่ห์นี้ในการแสวงหาสิ่งดี โอกาสดีๆเข้าสู่ตัวเองนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้มันคือข้อที่ดีมันมีเรื่องของโชคลาภเนี่ยวนเวียนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภจากผู้ใหญ่ โชคลาภจากการเดินทาง โชคลาภจากการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความมาก่อนหน้านี้นะครับ เอ่อ มีปัญหาเรื่องของลูกค้าเรื่องของการงานที่เป็นเรื่องที่มันมีผลไปกับการฟ้องร้องคดีความต่างๆ ในกรณีนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มว่าท่านจะเป็นผู้ชนะนะ แล้วก็จะมีแนวโน้มที่ว่าท่านจะเป็น เอ่อ มีโอกาสเป็นเจ้าของทรัพย์สินมรดกอะไรหลายๆอย่างณชั่วโมงนี้ ดังนั้นก็ใส่ใจในเรื่องของการทำเอกสารดูซ้ายดูขวาให้ดีๆด้วยนะครับ ทำทุกอย่างให้รอบคอบ ผลดีๆจะเป็นของท่านเป็นอย่างมากนะครับ ในขณะเดียวกันครับนะ เอ่อ เรื่องดีๆเนี่ยมันก็มีเรื่องเสียหายพ่วงมาอยู่ด้วยนะ เพราะว่าในขณะเดียวกันครับ ดาวพุธเนี่ยก็ทำมุมตรีโกณกับดาวราหูด้วย ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะ อย่างที่บอกครับในชั่วโมงเนี้ยพุธศุกร์ครั้งแรกนะ พุธศุกร์มาเจอกันเสน่ห์มันมาแรงมาก แต่เสน่ห์ตรงนี้ครับมันนำมาซึ่งกิ๊กแก๊กกักเป็นอย่างมาก มันเชื้อเชิญทำให้มีมือที่สามเข้ามาเขย่าเสาเรือนบ้านท่านนะ อ่ะ ขออนุญาตข้ามไปเรื่องของความรักนิดนึงนะ ดังนั้นครับท่านก็จะต้องดูแลให้ดีแหละเรื่องของความรักของท่านอ่ะ เอ่อ โปรยเสน่ห์ได้แต่อย่าโปรยเยอะ อย่าจะไป อย่าไปเผลอไผล เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเป็นเรื่องร้ายๆเข้าสู่ชีวิตคู่ของท่านได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าท่านก็ดึงมือที่สามเข้ามาในบ้านของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้จบแค่ท่าน มันกลายเป็นว่ามือที่สามเนี่ยมันก็ยังลุกลามไปถึงคู่รักคู่ครองของท่านได้ด้วยนะ ตัวเขาเองก็มีโซเชียลเน็ตเวิร์กของเขา มีสังคมของเขา เขาก็จะมีกิ๊กแก๊กกักเข้ามา ดังนั้นพยายามให้ความสำคัญกับเรื่องความรักให้เวลากันมากๆหน่อยนะช่วงเวลานี้นะครับผม อ่า ทีนี้ครับ ถ้าอีกมุมหนึ่งอ่ะเป็นไปได้ว่า เอ่อ ชาวลัคนาราศีตุลครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบริวาร ลูกน้องที่อยู่ในเครืออยู่ที่ท่านที่ต้องดูแลอยู่บ้างนะ ปัญหาส่วนตัวของเขาแหละ แต่ท่านจะต้องลงเอาตัวเองอ่ะเข้าไปช่วยเหลือเขานะครับ แต่การช่วยเหลือครั้งนี้ครับ ท่านกลับได้ความสัมพันธ์การนับถือของเขาในที่ดีกลับมา ดังนั้นในอนาคตครับ การจะไหว้วานให้บริวารทำอะไรหรือขอร้องให้เขาทำอะไรเนี่ย ท่านก็จะได้รับแรงสนับสนุนจากบริวารอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เรียกได้ว่าจ้างหนึ่งร้อยทำให้กันหนึ่งล้านกันเลยทีเดียวนะครับ ไปดูเรื่องของการเงินกันสักนิดนึงนะ ดาวอังคารครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินไปสู่ที่ภพเรือนมรณะ และดาวอังคารก็โคจรไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยนะครับ ชั่วโมงนี้ครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะ ท่านจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงการพัฒนาบุคลิกรูปร่างหน้าตาเอ่ย เอ่อ การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่อยู่รอบด้าน มีปัญหาที่จะต้องใช้เงินกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ รวมไปถึง เอ่อ เรื่องของสุขภาพด้วย หมดเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ประกันอาจจะจ่ายในระดับหนึ่ง แต่ท่านก็ต้องควักเงินของตัวเองออกมาจ่ายอีก อีกประมาณหนึ่งก็เป็นได้นะครับ ในขณะเดียวกันครับ ดาวพฤหัสเนี่ย ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและอริ ก็ทำมุมนะ ทำมุม เอ่อ โยกกับ ดาวอังคารกับดาวมฤตยูด้วยนะ ผลที่มันเกิดขึ้นเมื่อท่านมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อท่านมีการเสียเงิน แต่ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากสังคมที่อยู่รอบด้านนะ เอ่อ โอเค ในมุมหนึ่งท่านเสียเงิน แต่มุมที่หาเงินท่านก็หาเงินได้เยอะอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับ แต่มันก็มีอีกจุดนึงแหละ ชั่วโมงนี้การเงินของท่านนี่วิมันแบบ complicate ซับซ้อนวุ่นวาย ท่านก็มีโอกาสเสียเงินกับ โซเชียลเน็ตเวิร์กได้เหมือนกัน เป็นเรื่องของความเสียหายนะ บางทีอาจจะเป็นแบบว่าถูกฟ้องร้อง เอ่อ เธอจะต้องมารับผิดชอบความเสียหายที่เธอมากล่าวหาฉัน อะไรแบบนี้ บางทีเราไม่ได้ตั้งใจพูดแค่กะแซวๆเล่นๆ แต่เขาก็มาฟ้องร้องเราเป็นค่าเสียหายต่างๆนานาก็เป็นได้ รวมถึงชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ทำงานบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ระมัดระวังเรื่องของการสื่อสาร ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะ บางทีเราอาจจะตั้งใจจะพูดเล่นหรือ หรือส่งมุก แต่ว่าทางลูกค้าหรือทางโซเชียลไม่โอเคกับสิ่งที่ท่านนำเสนอ ดังนั้นระมัดระวังในการในสิ่งที่ท่านนำเสนอสักนิดนึง เสน่ห์มันมาเต็ม แต่ถ้าเกิดมันเล่นเกินไป มันก็เป็นภัยได้เหมือนกัน และภัยตัวนี้ก็คือภัยที่ต้องเสียเงินนะจ๊ะ แต่ไม่ได้เป็นภัยที่จะต้องเสียชื่อเสียงไม่ขนาดนั้นนะครับ เป็นภัยที่ต้องมาเสียเงินรับผิดชอบความเสียหายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ มีอะไรต่อล่ะ โชคลาภไปแล้วใช่ไหม การงานไปแล้วยัง <chuckles> อ่ะ เอาสรุปเรื่องการงานตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ การงานครับ ถ้าเกิดผู้ที่ทำงานประจำก็ถือว่าเรื่อยๆนะ มีความ stable นะ แต่มันก็จะมีแนวโน้มที่จะ เอ่อ ไปในทิศทางที่ดี ไม่ได้มีทางทางเสียหาย การเสียหายต่างๆเป็นเรื่องของการรับผิดชอบหน้างานทั่วไปแบบปกตินะครับ แต่ผู้ที่ทำงานที่อยู่ที่บ้านนะ ผู้งานทำงานแบบ เอ่อ ธุรกิจที่บ้านเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างงี้ กลับมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า เอ่อ ดาวเสาร์เนี่ย ดาวเจ้าเรือนพันธุก็คือที่บ้านที่อยู่อาศัยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ทำงานอยู่บ้านใช้ที่อยู่อาศัยในการทำมาหากิน หรือใช้ยวดยานพาหนะที่อยู่ในบ้านออกไปทำมาหากิน ก็จะมีความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องอย่างต่อยอด เพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะ ในขณะเดียวกันครับ ดาวพระเกตุเนี่ยก็มาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ด้วย ผู้ที่ประกอบเอ่อทำงานอยู่ที่บ้าน ทำเอาบ้านเป็นสตูดิโอเป็นออฟฟิศหรือค้าขายต่างๆ มีโอกาสจะได้ขยับขยายนะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการของตัวเองหรือสาขาที่ทำอยู่อะไรแบบนี้ มีโอกาสที่จะขยายวงกว้าง แล้วก็จะมีผลดีเข้าสู่ชีวิตการงานเป็นอย่างมากนะครับ อ่ะ ขอย้อนไปเรื่องของความรักเนาะความรักเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการมีมือที่สามเข้ามาในชีวิตนะแล้วก็ผู้ที่มีบุตรนะก็ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของบุตรเปลี่ยนแปลงแบบโตขึ้นเปลี่ยนแปลงที่เรียนเปลี่ยนแปลงมีเรื่องวุ่นวายวุ่นวายเกี่ยวกับของเรื่องของบุตรอยู่ประมาณนึงเล็กๆน้อยๆอย่าซีเรียสนะครับ อีกมุมนึงครับอีกมุมนึงเราไปดูกันที่คนโสดนะคนโสดเราไปดูกันที่ดาวดาวปุตตะนะครับผมดาวราหูครับก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยไปอยู่ที่ภพเรือนปัตตานีเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลนะไม่ว่า ไม่ว่าท่านจะโสดหรือหรือคุยกับใครมาแล้วหรือกำลังจะอยากจะเปลี่ยนคนใหม่มันมีโอกาสประสบความสำเร็จและมีโอกาสได้พบคู่แท้อยู่ตลอดเวลานะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านเองแหละว่าพร้อมที่จะสละโสดหรือยังนะไม่ใช่ปัญหาของคนที่เดินเข้ามาแต่เป็นปัญหาของตัวท่านเองว่ามีความพร้อมที่จะรับใครเข้ามาแล้วหรือยังหากท่านบอกว่าเซเยสฉันพร้อมที่จะมีใครสักคนในชั่วโมงนี้จัดไปจากพ่อคู่รักคู่ครองของท่านนะที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้เนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์เป็นโชคเป็นอย่างมากนะครับเพราะดาวราหูเองเนี่ยก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคด้วยเทวีโชคก็คือโชคระดับกลางๆนะก็อยู่กันได้แบบเรื่อยๆนานๆแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันไปในทิศทางที่ดีเป็นอย่างมากนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะกับชาวลัคนาราศีตุลนะครับผม